อยากกินแบบสะใจแบบถาดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่มือหยุมเนาะค่ะพี่น้องหลายคนหยุมแหมนั่งล้อมวงแล้วหลายคนหยุมอู้แซ่บคักสวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง เมนูคิดอยากกินเมนูคิดฮอดบ้านค่ะพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆค่ะพี่น้องกับอันอิหยังก่อผัดหมี่ค่ะพี่น้องเป็นหยังคือว่าเมนูคิดฮอดบ้านว่าติค่ะบ้านเฮาเนาะค่ะเวลามีงานแหมค่ะพี่น้องเพิ่นมักเฮ็ดผัดหมี่หรือว่าเวลาที่นั่งรวมกันเนาะค่ะเนาะมักเฮ็ดผัดหมี่แล้วก็เทลงใส่ถาดแล้วก็ตำบักหุ่งลงค่ะพี่น้องอู้ยแซ่บคักค่ะ มามาเด้อค่ะพี่น้องเว้าไปน้ำลายไหลไปข้าวเช้าเด้อค่ะนี่แต่ว่าเป็นข้าวเที่ยง กินแทนข้าวเลยค่ะอืมแซ่บค่ะพี่น้องผักชีค่ะผักชีลาวค่ะพี่น้องขออนุญาตไต่มือเด้อค่ะพี่น้องอืมอยากกินแบบสะใจแบบถาดใหญ่ๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่มือหยุมเนาะค่ะพี่น้องหลายคนหยุมแหมนั่งล้อมวงแล้วหลายคนหยุมอู้แซ่บคัก อืมแซ่บคักอีหลีค่ะพี่น้องสมกับที่คิดอยากกินค่ะ แซ่บแบบสะใจเลยค่ะมัน อืม กะหล่ำลวกค่ะพี่น้อง ผักมื้อนี้มีผักอีตู่ค่ะอยู่ข้างใต้แล้วก็ผักชีลาวค่ะพี่น้อง กะหล่ำลวก ผักบุ้งนาลวกค่ะ แล้วก็เม็ดกระถินค่ะพี่น้อง สะตออีสาน <laughs> แซ่บ อืม เข้มดีค่ะค่ะ พริกกระปูดอง มันเป็นปูทะเลเนาะค่ะเนาะ ปูนาบ้านเราดองแซ่บกว่าพิมว่า ใส่ตำบักหุ่งแซ่บกว่า อืม ได้หยุมแบบสะใจอีหลีค่ะพี่น้องมื้อนี้ ถูกใจแรง <laughs>